ทุเรียนเป็นอีกหนึ่งพืชที่เรียนรู้ไม่รู้จบ ซึ่งทุเรียนส่วนนี้นะคะ อายุประมาณ สอง ปีค่ะ สอง ปีเศษๆนะคะ ส่วนของคุณศศิพัฒน์อยู่ที่จังหวัดกระบี่ค่ะ ก็จากปัญหามากมายที่ปลูกทุเรียน ไม่ว่าหนอนเพลี้ยแมลงหรือว่าดินเป็นกรดนะคะ แก้ไขปัญหามาหลายทางมาก วันนี้มาเจอทางออกแล้วค่ะ เจอกับอะมิโนโปรตีนแอมโกรนะคะ ชนิดน้ำและชนิดผงที่เป็นโปรตีนใช้ฉีดพ่นทางใบนะคะ แล้วก็รดทางดินค่ะนะคะ ซึ่งจุลินทรีย์ตัวนี้นะคะ มีประโยชน์มากต่อพืชทุกชนิดนะคะ โดยสามารถละลายน้ำได้นะคะ ไม่เกิดอาการตกตะกอนของธาตุต่างๆ ทำให้พืชที่เราไปฉีดนะคะ หรือว่าใส่ทางโคนนะคะ ก็ดูดซึมใช้ได้ทันทีค่ะ มีประสิทธิภาพมากนะคะ และก็ที่สำคัญคือเจริญงอกงามได้อย่างดีค่ะนะคะ เพราะอะมิโนโปรตีนผงยังใส่ทางโคนนะคะ แล้วเราก็ซึ่งเป็นสกัดจากธรรมชาตินะคะ สามารถใช้ได้ทันทีค่ะ ในวันนี้จะเห็นว่าทางแก้ปัญหาทางรอดมาแล้วค่ะนะคะ ทุเรียนสวนนี้มีจำนวน สามร้อย ต้นนะคะ เป็นพันธุ์มูซันคิงค่ะ อายุมีตั้งแต่ หนึ่งเดือนนะคะ ทำไมถึงหนึ่งเดือน เพราะว่าปลูกช่วงที่เอามาซ่อมค่ะ ก็หนึ่งเดือนนะคะ หลังจากนั้นก็เป็นมีสองปี สามปีนะคะ สามปีเศษๆนะคะ ทั้งหมดค่ะ สามร้อย ต้นค่ะนะคะ วันนี้เจอทางออกแล้วค่ะ เห็นว่าหลังจาก สาม เดือนที่ให้ปุ๋ยนะคะ ให้แอมโกรมานะคะ เป็นอะมิโนโปรตีนนะคะ ฉีดพ่นทุก สิบ วัน แล้วก็ใส่ทางโคนทุกเดือนค่ะ เดือนละหนึ่งครั้งนะคะ ใส่ไม่ต้องเยอะค่ะ จำนวน หนึ่งถึงสาม ช้อนโต๊ะนะคะ ถ้าต้นเล็ก ถ้าต้นใหญ่ก็ใส่ที่ ห้า ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่รอบๆทรงพุ่มค่ะ วันนี้ตกแต่งกิ่งนะคะ จะเห็นว่านะคะ ออกมาทรงพุ่มสวยงามมากมายค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ไม่มีหนอนแมลงมารบกวนเลยค่ะ วันนี้โตเต็มที่นะคะ เราให้แต่นะคะ อาหารพืชแอมโกรอย่างเดียวไม่ให้ตัวอื่นเพิ่มแล้วค่ะ วันนี้ ซึ่งสามารถแก้ปัญหาได้ทุกจุดเลยค่ะ ทุเรียนเติบโตได้เร็วมากนะคะ แตกยอดแตกกิ่งก้านสาขานะคะ คอยที่จะมีลูกออกลูกให้กับเจ้าของสวนต่อไปนะคะ ก็เป็นสิ่งที่อยากจะแบ่งปันให้กับทุกคนนะคะ ที่มีปัญหาปลูกทุเรียนแล้วไม่โตปลูกทุเรียนแล้วมีปัญหาวันนี้นะคะ ทางออกก็คือแอมโกรค่ะ ใช้ได้เลยค่ะ